โอ้ เดี๋ยวจับไปทำไมปล่อย
ดูบารมีห่วงคุณพ่อครับ คุณพ่อจะเดินหนีไม่ให้ไปครับโอ้โห
โอ้ ห่วงบ่
จับไว้เลยครับผม
ห่วง
โอ้โห ดูความน่ารักของบารมีครับ
ไปก่อนเด้อ ไปแล้ว กินข้าวก่อน หิวข้าว
โอ้จะเอาหางกอดดีครับโอ้โอ้
ข้าว โอ้
โอ้
อะไรนี่
โอ้โห
ไปกินข้าวไง ไปกินข้าวลูก
วันนี้ก็หลังจากที่เก็บมูลช้างเสร็จนะครับคุณพ่อก็มา เล่นกับน้องช้างนะครับ
ไม่เคยได้เล่น นานแล้ว
คุณพ่อนี่จะไม่ค่อยได้จับบารมีเลยนะครับ
ไปกินข้าวก่อนเถอะ
<laughs> อยู่ทำหน้า
กินข้าวแล้วไงกินข้าวแล้ว
<laughs> เอ๊ะเชียวงวงอีก โอ้โหดูความน่ารักของบารมีครับ
พ่อหิวข้าว
บารมีก็น่ารักนะครับผม
อะไรอะไร อาปากทำไมกินคนเหรอ
โอ้ โอ้ <laughs> โอ้โหโอ้โห โชว์ครับโชว์แสดงโอ้ <laughs>
กินข้าวก่อนเด้อ
โชว์โชว์ขนาดใหญ่ครับ
กินข้าวก่อน กินข้าว กินข้าวด้วยกันไหม
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
ข้าวด้วยกันไหม
หลังจากที่เล่นกับบารมีเสร็จก็มาเล่นกับสุพรรษาต่อครับ
ไหนพ่อมันซิมไหม เห็นของพ่อไหมครับ อยู่ใต้ท้องนี่ ทับขี้แตกแล้ว
ดู บารมียืนมองครับ <laughs>
ทับพ่อขี้แตกเลยตัวหนักด้วย
เนาะหมูอ้วนนี่
ทำอะไรนี่ดูกูทำ ทำอะไรทำอะไรนี่บิดตัวทำไมนี่ วางแผนอะไรนี่แกล้งพ่อเหรอ ทางจะทับ ทางจะทับ
โอ้โห
อ้า
<laughs>
ทางจะทับ ภาษาจะแกล้งพ่อ เอ้า
โอ้สุพรรษาจะแกล้งพ่อครับตอนนี้โอ้ <laughs>
เออเออจักรจี้มันก่อนนี่จักรจี้ก่อนก่อนนี่ จักรจี้ช้างน้อยก่อนนี่ ทำอะไร ทำอะไรเออ
ระวังเยี่ยวใส่เด้อ
เยี่ยวใส่หัวบ่นั่นแหละได้โชค
<laughs> ได้เยี่ยว
พรรษาเยี่ยวใส่หัวพ่อได้โชค
พ่อก็ให้เยี่ยวใส่ว่าจะได้โชค
ใครจะเยี่ยวไหมล่ะ ใครจะเยี่ยวใส่พ่อไหมเยี่ยวก็เยี่ยวอ่ะเหมาะเหมาะเหมาะเออนั่งลง
เอ้ย
นั่งลง
โอ้อ่อนแล้วครับตอนนี้
นั่งลงเออลงนั่งลงนั่งลงนั่งลง ขี้ใส่หัว
โอ้ขี้
นั่งลงนั่งลงเออเหมาะ
ขึ้นที่พ่อ
เหมาะไอ้นั่งลงนั่งลง เออเอาเลยนอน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  นอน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 
โอ้อ่อนครับอ่อน
นอนเลยนอนลงนอนลงเออเหมาะเติมเหมาะเติม เหมาะเออเหมาะเออ เหมาะเติมเหมาะเติม อยากนอนเหรอเออเหมาะเหมาะ เออเติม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 ลงเติมลงเติมลงเติมลง
โอ้
เติมลงเออเออเติมลง
คลิปเมื่อวานก็
เออเออเติมเติมเติม
เล่นกับสุพรรษาจนนอนหลับครับ
เออ
อันนี้ก็จะนอนอีกแล้วครับผมโอ้
เติมมาเติมมาเติมเออเก่งเก่งเก่ง
มากล่อมสุพรรษาครับ กล่อมช้างนอน
เติมเติมเติมเออเติมเติมเติม
ขึ้นสุพรรษา
เติม เติมเออ เติมพี่จิขึ้นมาทำไม
อืม
พี่จิขึ้นมาทำไม
อืม
เติมเติมเติมเออเติมเติม
อืม เอา โอ้โยกโยกโยกโอ้
เติมเติม
เอานอน
อ่ะนอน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  นอน
นอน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 
นอนปัญหานอนลง
จุบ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 
นอนแล้ว
นอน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 
เติมเออเติมเติมเออ
เออเออเออ
นอนนอนลง
โอ้นอนแล้วครับตอนนี้
เออ นอนนอน เออกำลังหาที่นอนจิ นอนแล้ว
หลับเร็วเลยครับ
เออ นอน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 
เซนินไม่แล้วตัวยุ่ง
เหมาะเหมาะเหมาะ
คุณพ่อมาเล่นด้วยจนหลับอีกแล้วครับผม เหมือนกับเด็กน้อยเลยครับเล่นไปเล่นมาก็หลับครับ
เด็กน้อยง่วงนอน เหมาะเหมาะ เติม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  เหมาะเลยเหมาะเหมาะเติม เติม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 เออเติมเติม เหมาะเหมาะเหมาะง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนหนูง่วงนอนเลย หนูง่วงนอนหนูง่วงนอนหนูง่วงนอน ง่วงนอนค่ะเร็ว
โอ้ ดูฝั่งนู้นครับมาเล่นกับผมดีกว่า โอ้
เหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะเติมเหมาะเติม เติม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 เออเติมเติม เติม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 
โอ้ ดูขี้ติดตูดครับ ยัง
ตบหัวมันนี่ตบหัวทีนี้เร็วมันดื้อเดี๋ยวเร็ว ตบหัวมันทีนี้ ดึงพอโอ้ โอ้โอ้ จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไร จะทำอะไรอีก เฮ้ยขี้ขี้ขี้ใส่หัว <laughs> สุพรรษาอ่อนมากครับ
ตีมัน
โอ้
เอ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ถอยแล้ว
ดึงดึง
ถอยแล้ว
ดึงแขนแล้ว
วิ่งมาเออเออ
แขนไปดึงแขนไป
<laughs>
ดึงแขนไว้เลย
ไหนพ่อลองเก็บดิ พ่อ
โอ้
โอ้โอ้ พ่อลองแกล้งเจ็บดิสุพรรษาจะห่วงไหม
โอ้ โอ้
<laughs> โอ้โอ้โอ้
ช่วยด้วยช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อ
โอ้โอ้
อ้าโอ้ อ้า
เออ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
เจ็บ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 
โอ้ โอ้โอ้ เออ ดูครับ ช่วยทุกคนนะครับสุพรรษา
เจ็บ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 
น่ารักมากเลยครับ
เจ็บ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 
โอ้ฝั่งนั้นก็ปัน
เจ็บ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 
มวยกันอีกแล้วครับฝั่งนู้น
เจ็บจริงเลยโอ้ อ้า โอ้โหอ้า อ้า อ้า
โอ้โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าช่วยด้วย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 ช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยเออ เออเออเนี่ยเออเออเออเนี่ยเออ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ช่วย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 โอ้
โอ้เจ็บเลยช่วยด้วย
โอ้ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
acting ได้คือไหมครับ
<laughs>
โอ้สุพรรษาช่วยพ่อด้วยเหมือนกันนะครับแสดงว่ารักพ่อด้วยโอ้รักพ่อรักสุพรรษาด้วย
รักทุกคนเลย
รักพี่ต้นอ้อด้วยรักบารมีด้วยโอ้
โอ้ รักทุกคนเลยสุพรรษานี่
นู่นทางนู้น
สิเล่นกินขี้ <laughs>
ครับ